ถึงว่าปอมันขึ้นเร็ว
พี่ปอพี่ปอจะขึ้นเร็วอ่ะ
แป๊บเดียวอะปอ
เนี่ยพี่ฟก stream ผมเป็นหน้าต่ออย่างเงี้ยมันแก้ไขยังไงเนี่ย
ไงวะ
เดี๋ยวผมส่งในแชทแจกมา มันเป็นโค้งโค้ง curve curve อ่ะ
ดูไม่ออก
เดี๋ยวพี่เข้าไปเนี่ยมันเป็นดูนี่ ภาพมันแตกสัตว์อ่ะ
ดูไม่ได้
พี่ดูหน้าจอที่ผมไลฟ์ก่อนก็ได้ตอนนี้ได้ เนี่ย เราต้องไปปรับตรงไหนอ่ะ
มันซูมเหรอหรือว่าไงวะ
เออเนี่ยมันเป็นซูมเนี่ยดูจากหน้าจอมันซูมเข้าไปเนี่ย
ปรับในเกมไอ้ปรับ OBS อะ
ปรับตรงไหนอะพี่ เอา
เอาพุตปะ
นี่เหรอ bitrate ปะ rate control คืออะไร
เอ้าทำไมของป้อนมัน วิดีโอปะอ่ะอันนี้ไม่ต้องตั้ง
วิดีโอ
วิดีโอดิ ก็พัน ติด output
ผมว่า
record เหรอไป output แล้วก็ record เหรอ record ไม่ใช่
นี่ขอบันทึกว่า
แต่หน้าในอันนี้ของป้อนมันก็เต็มนะใน OBS อะใช่ไหม
เออใช่เนี่ยหน้าเว็บเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ย
ลองหดดิหด เนี่ยไอ้แดงขอบแดงๆเนี่ย หดลงดิจอใน YouTube มันเปลี่ยนตามเปล่า หึ
ต่ำกว่าอัตรา ต่ำกว่าอัตราบิตที่แนะนำ ไม่
ทำไมเป็นแปลกๆมันเหมือนใส่เอฟเฟกต์เลยว่ะ
เนาะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
แล้วแม่งไม่อยู่ตรงกลางเลยไง เปิดใช้ DVR คืออะไร ลองปิดไหม
อ๋อปิดดิเออ DVR มันอะไรอะ
ไม่รู้อะ เหมือนเดิมพี่ แต่ในเนี้ยปกติเลย
เป็นที่อะไรวะ <laughs> ไม่เคยเห็นนะ ปกติภาพเป็นแบบไหนก็ออกแบบนั้นนะ อันนี้เหมือนมีใส่ฟิลเตอร์เลยว่ะ
อืม อืม
เอากูตาย
โอ้ได้12%เอง
악마의 추종자들이.
เนี่ยมันเป็นโค้งๆอ่ะ
เออเหมือนใส่ฟิลเตอร์อะ
เนี่ย
그게 무슨 말?
จริงเหมือนใส่ฟิลเตอร์อะ เอ้า อันนี้กดเปิดจอใหญ่เหรอ
ใช่
จอใหญ่ก็ปกติ
อืมเนี่ยดูดิแต่ในไลฟ์มัน
จอใหญ่ใน YouTube เหรอ
ยังจอใหญ่ในเกม
ไหนๆ อ๋อ
จอใหญ่ใน YouTube เป็นอย่างนี้พี่ฟองเนี่ยนี่
อะไรวะ
นั่นน่ะสิ ตั้งค่าใช่ไหม
OBS เหรอ เหมือนเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนเป็นไอ้ VR อย่างเงี้ยปะ
เออเหมือน VR นะ เราต้องไปตั้งค่าของเราป่ะ
หรือมัน OBS แบบ VR วะ OBS มีตั้งค่าเป็น VR ปะเนี่ยไม่น่ามีนะ
ผู้ชมหนึ่งคน ผมก็เลยงงไงเพราะมันแก้กันยังไง มันน่าจะไปกับ แต่ว่าอันนี้ก็ปกติไงความหมายเนี่ยมันต้องไปกับ YouTube แน่เลยอะใช่ปะ
นั่นไม่รู้
พี่แฟร์ไม่มา
งง ไม่เคยเป็นนะไม่เคยเห็นนะ
ผมไป search YouTube ก็ไม่มีคนแบบทำอันนี้ไป
ไม่มีนะไม่เคยเห็นอันเนี้ย ว่าเป็นที่เอฟเฟกต์ก็ต้องเห็น ลืม
เราต้องมาปรับแต่งช่องหรือเปล่า ไม่เกี่ยว แดชบอร์ด
อะไร
การตั้งค่า หน่วยเริ่มต้น
ตั้งค่าตอน stream เปล่า
ตั้งค่าสำหรับ
ตั้งค่าก่อน stream หรือเปล่า กด stream ใหม่ดิ
มันไม่ stream อยู่แล้วตอนนี้
ไม่เรากดตอนกด stream อะ กดจะเริ่ม stream อะ
อืม มันอยู่หน้าไหนวะคุณจำไม่ได้
YouTube อะ เนี่ยอยู่รูปบวกอะ ใช่ไหม บวกขวาบนอะ
อ๋อมันเริ่ม stream แล้วเหรอ
ปุ๊บแล้วก็ถ่ายทอดสด
เออมันก็ถ่ายทอดสดอยู่นี่ตอนนี้
เรา
เนี่ย
แก้ไขดิกดแก้ไขนี่
เนี่ย
แก้ไข
ซ้ายล่าง
ขวาบนเนี่ยขวาบนตรง stream เนี่ย
แก้ไขมันแก้ไขแค่สคริปต์เนี่ยเหรอ
อ๋อการปรับแต่งนี่คืออะไร
ตามปรับแต่ง ผู้มีสิทธิ์เข้าดู
อะไรวะ
ซอฟต์แวร์หนึ่งชื่อ RAVEN2 Day 3
ต้องตั้งค่า
แคปชั่น
ก่อนที่จะ stream หรือเปล่าวะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอะ ไอ้ป้อนลองเผยแพร่ดูดิแล้วก็ให้คนอื่นดูดิ
เกม
ลองกดเผยแพร่ดิ
stream การใช้โปรโมทค่าอะไร
ลองกดแบบ stream เลยดิ
มัน stream อยู่แล้วนะพี่
ไม่มัน ใช่เหรอ เอาลิงก์หน้าดูมาดิ
มันทำไงวะ
เผยแพร่ดิมันยังไม่เปิดเลยอะ
อันนี้แชร์เนี่ย อ่ะ stream การใช้โปรโมทค่าอะไร
เออ ลองกด
อันหนึ่งผม Discord
เนี่ย
ลองส่งไปอ่านพี่
อะไรเนี่ย
แฟร์เปล่า แฟร์บอกดิน้องก็จะเป็นสตรีมเมอร์มือใหม่
เออ ผมมีไลฟ์สด มันค้าง
เฮ้ยทำแล้วภาพมัน
ถ้ามันเป็นแบบเหมือน VR
<laughs>
เหมือนแบบให้พวก VR มาเล่นน่ะมาดูผม
ไลฟ์ไหนเองไลฟ์ไหน
นี่ไง YouTube นี่ไงผมลงไว้แล้วเนี่ยป้อนฮับเนี่ย
YouTube
ช่องป้อนฮับอ่ะ
อ๋อก็อันนี้แหละ ก็อันนี้แหละก็ตามนั้นเลยพี่ก็ง่ายๆอย่างนั้นเลยแหละ
ไม่
ไม่แต่ทำไมภาพป้อนมันเป็น VR วะ
ภาพมันเป็น curve อ่ะพี่แฟร์ดูใน Google ผมดีนี่
มัน VR จริงป้อน
อ๋อต้องดูในช่องเหรอใช่ไหม
ใช่
ป้อนมัน VR จริงดูดูไอ้เชี่ยมันหมุนน่ะ
เดี๋ยวผมขอดูหน่อย
หมุนได้
ขอดูของพี่พงษ์หน่อยเข้าไปช่องหน่อยพี่
คลิปมึงหมุนได้ป้อนเข้าไปดูเลยแล้วก็หมุนมันหมุนได้เลย
เอา เข้าลิงก์ไปดูได้เลยใช่ไหม
หมุนได้เลยนี่
กูจะรู้อ่ะ
เนี่ย
<chuckles> ทำไมอะ <chuckles>
เห็นไหม
ก็ผมเลยมาถามพี่แฟร์เลย
เอามือคลิกอะหมุนได้เลย
พี่แฟร์ตั้งค่ายังไงไง พี่กูจะรู้อ่ะ
ไม่อันนี้ป้อนน่าจะตั้งตอนก่อนไลฟ์
เดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนใช่ไหมไอ้ยี่กูจะอ้วกเลยแล้วภาพอย่างแตกอ่ะ
ต้องปิด เออต้องปิดต้องปิด
เออแปลกจังวะ
พี่แฟร์บอกหน่อยตั้งค่ายังไง ผมขึ้นใหม่
มันเป็นไลฟ์แบบ VR
ผม
เรื่องมัน
ต้องตั้งที่ YouTube อ่ะป้อน น่าจะเป็นที่
YouTube
YouTube แหละอันเนี้ย
อ่ะพี่ดูก่อน
นี่ก็ตั้งตาม YouTube เหมือนกันนะมันไม่มีอะไรมากเลยนะ
เอามาบอกผมมาบอกผมมาเร็วๆ
ป้อนมันไปกด DVR ไง ไอตอนไอ DVR นั่นแหละ
อย่ากดไง
แก้ไขในสตูดิโอนี่ปะ
ต้อง ไม่ต้อง
ก็ใน YouTube
ไลฟ์